สงสัยอันอกหักให้ผู้บ่าวแล้ว แล้วเคลียร์หูผู้บ่าวมาจูด
แล้วก็ที่เพื่อนไม่ตามหมายมาอยู่ก็รู้ที่บ้าน เสียลี
กัน เล็งเล็งรถสอนซอกเนาะขี่เหล็กซอกมาขึ้นภูมาหอดนี่วิว
จ้า ว่าอันต่อใหญ่
จัดไปเขาเต่าเหนียเนี่ยเนี่ย
Nhà nhiều
ปูเฮือนอยู่นี่ดู
Có tia
โคตรเนาะโคตรคักเลยบังไหม
cô nhớ họ bu bu,
เขาบ่ค่ายซื้อนะ
có tia sa lu,
ซื้อเขาบ่ค่าย เฮาข้อ
có tia sa nhỏ dễ cú, ê cú bờ cả ua có tu, tu lu có tu nàng ê. Vì có sa nhỏ dễ dễ, vì có sa tu ở cô tê, sa ua có tu pla ê, tu tê ư mù ua kê, ê su ya có yo ua bố cô. Có tia cô nó trong gao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tu luôn trao, vì cú nó trong gao thao, bỏ kia có tư sa tao, tao mua có nhà tu nhau. Có là lũ mà thế giang đại xia, có là lũ mà thế giang gì nhỉ, hãy cho cái bọn nhà lũ xia, ở chỗ bê lũ xia mùa kia, ở chỗ bê lũ xia mùa ta, sa hay lũ sa ya có tu thia. Vì thế cú perfect sexy, có thể lý san chi sa xí, có thể lý sa sa tí tí, sẽ có buồn gì có lũ xia, e bây giờ tua con chuyện chia. Có tia cô nó trong gao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tu bao xia, tu nhỏ chân chạy cô thia, tu có na sa support, tu có na sa cho mù, tu có sa khiên địa tê.
สงสัยอันอกหักให้ผู้บ่าวแล้ว แล้วเคลียร์หูผู้บ่าวมาจูด ต้องลักศอกเบิ่งเนาะบางเทื่ออัน บางเทื่อมีจดหมายเขียนชื่อผู้บ่าวทิ้งไว้หันเขียนชื่อผู้บ่าวไว้จูดนะ
Ồ, sao nhà nhà
ใช่อยู่เนาะ
con thì mà ho lo thì mà nhà
เออ เป็นเดือนแล้ว ต้นมะม่วงต้นนี้สีใต้แล้ว
ขยันนี่จะพูด
น้องมันต้นมะม่วงต้นนี้สีใต้แล้ว หยิบเคีย มาหอดน้องมันกำลังซีดังไฟลาว <laughs> ลำป้าไข่แต่บ่มีหยังเนาะนี่น้องมันไปใส่มาให้นะให้ตาไปให้ ไปเฮ็ดหยัง ไป
ไปขุดคิง
ได้ค่ายแล้วอ่ะ
No no
ฮะ
ไม่มีคนรับซื้อ
อ้าว แล้วขุดเอามาอยู่บ่
เออ ก็ว่าเจียกลางกลางเด่น
ยังไม่มีใครรับซื้อ
ก็
อ้าวก็เดี๋ยวตกลงกันหลังปีใหม่ดิสนะ
เธอก็วันที่สิบเอ็ดเดือนสามหมายมาอยู่ว่าโลสิบบาท
ฮึสิบบาทสิบบาทก็หกพันปลายติเตียน
พวกพันแทนนะประมาณแต่ว่าการก็ต้องการบ้านเราสิบปลายจะเพี้ยน
เออฉันก็หับเป็นเงินบาทแหละ
เออบ่ป้อนหรือว่าหม
ค่ายหับเป็นเงินบาทเพราะว่าซื้อหัวอาหารก็จ่ายเงินบาทเด้แม่นบ่จ่ายเงินกีบแล้วว่ะน้องมันสิได้หับเงินแล้ววันนี้เฮ็ดให้มาหมดปีแล้วเด้
เฮ็ดให้มันจะรับเงินปลาลงทุนไปสามเกือบสามสิบล้านได้มั้งน่ะก็อยู่สปายล้านน่ะสิ
เวอร์คือลุบทุนลงเพราะว่าต้นน้องมันซื้อแม่นต้นหนึ่งสิบสี่ล้าน แล้วน้องมันขายต้นหนึ่งหกล้าน
นะ
<laughs> แต่ว่าได้หลายต้นอยู่
ก็จะมาเซประมาณว่าห้าต้นจะช้ำหา
นี่ ทางนี้บ่ลุกเนาะจูดหัวบ่ลุก ลุก <laughs> ตีนมา ลุกตีนมา
ค่อยไหม้เนาะ
น้องมันว่ามื้อนี้น้องมันอันสิมันสิมันให้เบิ่งเนาะแสดงโตมันหน่อยนึงว่าซั่นอันกองอันนี้นี่เนาะเอิ้นว่าแนวใดกระดูกสาลี
กระดูก
<laughs> แกนสาลีกองมาเป็นเดือนแล้วว่าซั่นแล้วมื้อนี้หาก็มาจุด แม่นบ่เขาเอิ้นแกนสาลีเนี่ย
กระดูกสาลีนะ
กระดูก
กระดูกสาลี
กระดูกสาลี ถ้าแปลเป็นภาษาอีเมียนสิว่าแนวใด
ห้อง
บ่อันกระดูกสาลีให้นะ
เออกระดูกแม่เนาะเดี๋ยวเขายุ่งอ่ะ
กระดูกกูแม่ ยังวะ
กระดูกเงินกะเดี๋ยวเขายุ่ง
จัง จังบ่ได้แล้วคิดบ่ออกแล้วกระดูก กระดูก
บุ้ง
บุ้งเออ กูแม่บุ้ง <laughs> แม่นแล้วกูแม่บุ้งเนาะ
เดี๋ยวก็แบบบุ้ง
กระดูกสาลีดิอยากหัว ตอนนั้นมาใหม่ๆบ่ฮู้เด้เนาะบ่ฮู้ว่าอันเขาเอิ้นว่าจังใดนะในสาลี
ไหนสาลี
ในผัดเป็นแกนเนาะแกนสาลีผัดบ่แม่นเราเอิ้นกระดูกสาลีเขาอันส่วนหลายไปเข้าห้องน้ำอยู่ป่านะเอากระดูกสาลีไปนำ น้องบ่ทันเลิกโรงเรียนเทื่อว่าน้องสาว
เพิ่มมันละ
ไปเบิดแล้วว่ะ
วันน้องที่นบ่เซ็งซาบาไว้ตัวเอียสี่ห้อน่ะตัวสองวิชาสอง
เอ่ออ๋ออาทิตย์หน้าเราเซ็งเราพักได้เนาะ
อืม
พักอาทิตย์หนึงบ่เข้าพักนะ
แม่นสิ
พักเรียนหนึงเนาะพักพอดีเลยเนาะพอดีน้องสาวฟ้าแฝดไปขุดคิงซอยเนาะ
มันบ่มีที่ให้ขุดว่า
อ้าวฮักว่าบ่ทันขุดเทื่อบ่แม่นติ
เออหมายถึงว่า ผู้จีด่างเขาจังว่ามาแต่ภูเวศเนาะ
ของน้องวันโตเด้ขุดแล้วบ่
อ๋ออีหัวหัวโตบุคุณ
เออ
แต่อีหัวตะ
เอาฮักว่าบ่มีคนซื้อเขาคือขุด
ว่าน้องว่าคุณจางฮะเตความจริงนะมันก็อีมวนหน้าฟ้าหรอโอเตข้าวแก่ว แก่มีตั้งแคมห้ามอ่ะ
เออ มือมือก่อนเขายังโทรหาแม่ไว้ฟาร์มเด้เขาว่าอันสิไปตั้งแคมป์อยู่อันสวนอันไม้สักแม่เอ่ยฟาร์มหันถามว่าแม่เอ่ยฟาร์มสิเอาเงินเท่าใดนะ <laughs> แม่เอ่ยฟาร์มว่าถ้าถามแนวนั้นนี่ค่อยสิเอาหลายได้ <laughs> บ่ต้องถามค่อยได้ ถ้าว่าอัน ถ้าว่าเจ้าให้ได้เท่าใดเราจะบอกว่าให้ได้เท่านั้น แต่ถ้าเจ้าถามค่อยนี่ค่อยเอาหลาย
ว่าเพราะไฟงอนนะมาแต่ว่างอเอี่ยมฮะเจ้าเต้นพอจีเดียวไหมฮะ
นี่น้องมันบอกว่า ลงมานี่มาได้เล็งเล็งรถสอนซอกเนาะขี่เหล็กซอกมาขึ้นภูมาหอดนี่วิว
ป้ามังเกาห้าอันต่อดังที่
ใส่อ๋อนี่บ่ดอกไม้สีแดงนี่บ่ใบสีแดงนี่บ่
อืม
อัน
ก็จะไปที่
กกขี้สี
ที่สี่อ๋อ
อันถ้าถ้าหมดผู้หน่วยนี่เป็นสีแดงแบบนั้นหมดนะคือสีโคตรงามเลยเนาะคนคือสีมาเบิ่งไล่ไล่แล้วก็มาถ่ายคลิปเอาเลยเนาะไปไปเลยไป
สายสัญญาณใจเขาไม่
ไปที่เฮือนแม่นแล้ว ไปที่เฮือน ไปที่แม่เท้าเฮือน ไปที่เฮือนแม่เท้าน้องมันเนาะแม่เท้าเฮือนบ่แม่น
โอ้เพื่อนโดนมีฐานจะอึ้งบ่อย
หมูโจญูมวยบัวโจหญู
เดี๋ยวได้ค่ะไปได้ อันนี้ขอลืม
หมูเวทยังดอย
<laughs>
<laughs> ก็อยู่ คน
I I don't know.
คนบอกย่างน้องมัน
I don't know.
น้องฟาร์มทำไปเนาะว่างัดมันตุนบ่เราเอาเมื่อย่างน้องฟาร์มบ่เข้าใจเนาะเราน่าจะบอกว่าแม่นแล้ว เพราะว่าเราเราเข้าใจเนาะน้องมันเนาะเฮาเว้าหยังเราเข้าใจหมดเนาะแต่ว่าเราเว้าหันเฮาบ่ค่อยเข้าใจ
เราแสดงว่าถ้าเราน่ะยืนให้ฟังเขาเบายาวแล้วเขาบอกว่า
เออ <laughs> เราเว้ายาวๆขนาดเนาะแต่ว่าคนนำครอบครัวผัดเข้าใจหมดนะนี่กินข้าวปลานี่คักขนาดเลย แคมปิ้งยืมส่วนของเขาเนาะข้ามอันหัวนี้ไปฝั่งนั้นเนาะน้องมันเนาะ <laughs> ยืม
เข้าไปไม่ได้
เออ ยืมสถานที่กินข้าวสินะบอกเขานะ
ว่าเจ้าเด้อ ขอก่อนเด้อ
โอเคกลับมาอีกแล้ว เบิ่ง เพิ่นสิเอาไปขายติน้องมัน ไปขาย
มีได้ขายเดี๋ยวขายได้ไหน
อ๋อ
เจ็บหลัง
<laughs> น้องมัน
เดี๋ยวเจ็บหลัง
ไป ไปน้องมันแปลให้เนาะน้องมันว่าเราบอกว่าเจ็บหลัง น่าจะมัดให้เด็กหน่อยติติ
เออแต่แบบว่าเลิกกัน
จัดไป เขาเต่าเหนียเนี่ยเนี่ย
ย
นี่เหนียจุ้ยนี่กว่านี่ปุ้นเดียเตา <laughs> ให้ลูกชายพุ้นเพิ่นบอกนะ จักหน่อยก่อน บ่ยอมเปะวางก่อนเอา บ่อยากไปนำแม่เนาะ แม่บอกให้เปไปน้องมันคิดว่าแม่เป็นคนเปบ่แม่น
ให้ว่า
น้องมันสิเปให้ว่าซั่น ไป เอื้อยสิเอื้อยสิเปให้เอื้อยเปให้ฮอดเฮือนน้องมันน่ะ
ไอ้กล้อง ทิ้งออก
เออ ให้น้องมันเปไปฮอดเฮือนน้องมันน่ะมาแม่ โอ้โห ป้าดอยู่นี่เห็นบ้านใหม่เด้ เห็นบ้านเอื้อยฟาร์มเด้ คือมาคักแท้วะ <laughs> น้องมัน ข้อดินหน่อยนึงมาปลูกเฮือนอยู่นี่ดู ข้อ เนาะโคตรคักเลยบังไหม
ซื้อเข้าไปให้ค่อย
เขาบ่ขายซื้อน่ะ ซื้อเขาบ่ขายเฮาข้อ <laughs> ข้อหน่อยนึงซ้ำอันตัวมุงสังกะสีหน่อยๆอยู่หั่นน่ะปลูกได้เฮือนอันเดียวบ่มีทางออก นี่เห็นหมดเลยเนาะวิวอยู่บนนี้โคตรคักเลย สุดยอด อันนั้นเป็นผ้าสางอันนี้เป็นผ้าเสื้อเนาะแม่นบ่ สาง สางกับเสื้อมันยืนคู่กันแล้ว <laughs> แล้วมือได้น้องมันสิมีคู่ <laughs> มามือได้น้องมันสิมีคู่มายืนเบิ่งตะเวนตกดินนำกัน
เป็นต้นดินทางนี้